เค็มนิดๆหนึ่งนะ ก็อร่อยอยู่ ใครที่ทานเผ็ดก็พริกเกลือนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะ
เธอจ๋า วันนี้วันว่างนะจ๊ะ เราก็มาเคี่ยวน้ำเชื่อมกันก่อนนะจ๊ะ สูตรนี้ทำกับกระท้อนลงไปนะจ๊ะ ความจริงต้องใช้เกลือป่น เอ้ย ความจริงต้องใช้เกลือเม็ด ไม่ใช่เกลือป่นนะ ก็ใส่ลงไปเลยครึ่งกิโลนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง ประมาณ 2 ขีดนะจ๊ะ เติมเกลือลง
ก็ใส่ถุงแบบนี้นะจ๊ะ ก็ใส่กระท้อนลงไป แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมลงไป แล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 2-3 วัน เราก็เอามารับประทานนะ
กรีบๆ นะจ๊ะ เวลารับทานจะได้ทานง่ายนะจ๊ะ อันไหนที่มันเน่าเราก็แช่ไปนะจ๊ะ กระท้อนเราจะได้มีสีสดใสนะจ๊ะ เวลาเราใส่เกลือลงไปเนาะ จะปอกไปสับๆๆๆ ให้มันเป็น
ก็ใส่ถุงแบบนี้นะจ๊ะ ก็ใส่กระท้อนลงไป แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมลงไป แล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 2-3 วัน เราก็เอามารับประทานนะจ๊ะ
ก็ปอกไปเลยจ้ะ สับๆๆๆ นั่งปอกไปเลยจ้ะ เพลินๆ นะจ๊ะ ปอกไปแช่ไปนะจ๊ะ กระท้อนเราจะได้มีสีสดใสนะจ๊ะ เวลาเราใส่เกลือลงไปเนาะ จะปอกไปสับๆๆๆ ให้มันเป็น ใส่เกลือลงไปประมาณ 10 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ เพื่อแช่กระท้อนไม่ให้กระท้อนมีสี ครึ่งกิโลนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง ประมาณ 2 ขีดนะจ๊ะ เติมเกลือลง ใส่เกลือลงไปประมาณ 10 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ เพื่อแช่กระท้อนไม่ให้กระท้อนมีสี
จ้า ก็จะเป็นแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวมาชิมก่อน ติดเค็มนิดๆหนึ่งนะ ก็อร่อยอยู่ ใครที่ทานเผ็ดก็พริกเกลือนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะ
ครึ่งกิโลนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง ประมาณ 2 ขีดนะจ๊ะ เติมเกลือลงครึ่งกิโลนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง ประมาณ 2 ขีดนะจ๊ะ เติมเกลือลง
สวัสดีจ้า สูตรนี้จะอมเปรี้ยวอมหวานแล้วก็
ตัดทิ้งไปเลย ก็ปอกอยู่นานเหมือนกันนะจ๊ะ ก็ปอกไปจ้ะ ตัดทิ้งไปเลย ก็ปอกอยู่นานเหมือนกันนะจ๊ะ ก็ปอกไปจ้ะ
ก็ใส่ถุงแบบนี้นะจ๊ะ ก็ใส่กระท้อนลงไปแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 2-3 วันเราก็เอามารับประทาน
ลงไปนะจ๊ะ ความจริงต้องใช้เกลือป่น เอ้ย ความจริงต้องใช้เกลือเม็ดไม่ใช่เกลือป่นนะ ก็ใส่ลงไปเลย ตัดทิ้งไปเลย ก็ปอกอยู่นานเหมือนกันนะจ๊ะ ก็ปอกไปจ้ะ ใส่เกลือลงไปประมาณ 10 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ เพื่อแช่กระท้อนไม่ให้กระท้อนมีสี
ติดเค็มนิดๆหนึ่งนะ ก็อร่อยอยู่ ใครที่ทานเผ็ดก็พริกเกลือนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะ
เธอจ้า วันนี้วันว่างนะจ๊ะ เราก็มาเคี่ยวน้ำเชื่อมกันก่อนนะจ๊ะ สูตรนี้ทำกับกระท้อนกลีบๆ นะจ๊ะ เวลารับทานจะได้ทานง่ายนะจ๊ะ อันไหนที่มันเน่าแล้วก็
จ้า ก็จะเป็นแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวมาชิมก่อน
นะจ๊ะ ชิมเบิ่งนะจ๊ะ เอารสชาติที่เราต้องการ โคเรโคเรให้มัน แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะจ๊ะ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ในน้ำเชื่อม
เสร็จแล้วนี่เราก็มาใส่ถุงแบบนี้นะจ๊ะ ก็ใส่กระท้อนลงไปแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 2-3 วันเราก็เอามารับประทานนะจ๊ะ
ตัดทิ้งไปเลย ก็ปอกอยู่นานเหมือนกันนะจ๊ะ ก็ปอกไปจ้ะ ละลายน้ำนะจ๊ะ ตั้งไฟทิ้งไว้นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็มาปอกกระท้อนเลยจ้า ถุงบะเอกเลยนะจ๊ะ ก็เตรียมน้ำครึ่งกิโลนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง ประมาณ 2 ขีดนะจ๊ะ เติมเกลือลง เธอจ้า วันนี้วันว่างนะจ๊ะ เราก็มาเคี่ยวน้ำเชื่อมกันก่อนนะจ๊ะ สูตรนี้ทำกับกระท้อน
ติดเค็มนิดๆหนึ่งนะ ก็อร่อยอยู่ ใครที่ทานเผ็ดก็พริกเกลือนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะ
แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะจ๊ะ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ในน้ำเชื่อม
เสร็จแล้วนี่เราก็
สวัสดีจ้า
ใส่ถุงแบบนี้นะจ๊ะ ก็ใส่กระท้อนลงไป แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมลงไป แล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 2-3 วัน เราก็เอามารับประทานนะ
ประมาณ 3 กิโลนะจ๊ะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายขาวไปเลยนะจ๊ะ 1 กิโล แล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดไปจ้ะ ชิมเบิ่งนะจ๊ะ เอารสชาติที่เราต้องการ โคเรโคเรให้มันละลายน้ำนะจ๊ะ ตั้งไฟทิ้งไว้นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็มาปอกกระท้อนเลยจ้า ถุงบะเอกเลยนะจ๊ะ ก็เตรียมน้ำ แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะจ๊ะ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ในน้ำเชื่อม
เสร็จแล้วนี่เราก็มา สูตรนี้จะอมเปรี้ยว อมหวาน แล้วก็
ประมาณ 3 กิโลนะจ๊ะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายขาวไปเลยนะจ๊ะ 1 กิโล แล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดไป
จ้า ก็จะเป็นแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวมาชิมก่อน
แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะจ๊ะ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ในน้ำเชื่อม
เสร็จแล้วนี่เราก็
ละลายน้ำนะจ๊ะ ตั้งไฟทิ้งไว้นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็มาปอกกระท้อนเลยจ้า ถุงบะเอกเลยนะจ๊ะ ก็เตรียมน้ำ เสร็จก็ปอกไปเลยจ้ะ สับๆๆๆ นั่งปอกไปเลยจ้ะ เพลินๆ นะจ๊ะ ปอกไปครึ่งกิโลนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง ประมาณ 2 ขีดนะจ๊ะ เติมเกลือลงจ้ะ ชิมเบิ่งนะจ๊ะ เอารสชาติที่เราต้องการ โคเรโคเรให้มัน ใส่เกลือลงไปประมาณ 10 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ เพื่อแช่กระท้อนไม่ให้กระท้อนมีสี
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เธอจ้า วันนี้วันว่างนะจ๊ะ เราก็มาเคี่ยวน้ำเชื่อมกันก่อนนะจ๊ะ สูตรนี้ทำกับกระท้อน
สูตรนี้จะอมเปรี้ยว อมหวาน แล้วก็
ใส่เกลือลงไปประมาณ 10 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ เพื่อแช่กระท้อนไม่ให้กระท้อนมีสี
ติดเค็มนิดๆ หนึ่งนะ ก็อร่อยอยู่ ใครที่ทานเผ็ดก็พริกเกลือนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะ ติดเค็มนิดๆ หนึ่งนะ ก็อร่อยอยู่ ใครที่ทานเผ็ดก็พริกเกลือนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะ ก็ใส่ถุงแบบนี้นะจ๊ะ ก็ใส่กระท้อนลงไปแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 2-3 วันเราก็เอามารับประทานนะจ๊ะ
ละลายน้ำนะจ๊ะ ตั้งไฟทิ้งไว้นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็มาปอกกระท้อนเลยจ้า ถุงบะเอกเลยนะจ๊ะ ก็เตรียมน้ำประมาณ 3 กิโลนะจ๊ะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายขาวไปเลยนะจ๊ะ 1 กิโล แล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดไป แช่ไปนะจ๊ะ กระท้อนเราจะได้มีสีสดใสนะจ๊ะ เวลาเราใส่เกลือลงไปเนาะ จะปอกไปสับๆๆๆ ให้มันเป็น
จ้า ก็จะเป็นแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวมาชิมก่อน สูตรนี้จะอมเปรี้ยว อมหวาน แล้วก็
ใส่เกลือลงไปประมาณ 10 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ เพื่อแช่กระท้อนไม่ให้กระท้อนมีสี ครึ่งกิโลนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง ประมาณ 2 ขีดนะจ๊ะ เติมเกลือลงไปนะจ๊ะ ความจริงต้องใช้เกลือป่น เอ้ย ความจริงต้องใช้เกลือเม็ด ไม่ใช่เกลือป่นนะ ก็ใส่ลงไปเลย ใส่เกลือลงไปประมาณ 10 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ เพื่อแช่กระท้อนไม่ให้กระท้อน